We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Plus
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
น้ำดื่มช้าง
Christmas. We wish you a Merry Christmas.
คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะแหวนก็อยู่กับพี่เจน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาวสวยใจบุญที่ไม่ว่าจะมีงานบุญที่ไหนนะคะ บอกเธอไปจะพุ่งมาทันทีน่ารักมาก
โอ้ขอบคุณมาก
นี่ก็ส่งของมาเป็นของขวัญให้น้องๆจับฉลากด้วย
ตุ๊กตาน้องแม่นนะคะ เจอสโนไวท์ของแหวนแล้วเจนก็แพ้ไปเลย
นะคะนอกจากของพี่เจของแหวนก็ยังมีของคนอื่นๆอีกหลายท่านเลยซุปตานี่ของพี่พลอยเชอมานะเป็นเครื่องแบบเย็บกางเกงเป็นตุ๊กตา
มีของคุณพลอยเชอร์มาน นะคะ ของมากกี้
แบบว่าบาร์บี้น่ารักมากเลย
ใช่แล้วแล้วมีของใครอีกคะแพนเค้กอะแพนเค้ก
นี่มี ของพี่บีของแพนเค้กนี่หมีส่งมา 12 ตัวค่ะ
น่ารักมาก
จัดไม่ไหวแน่นมากนี่ของพี่ไก่ภาษีเป็นกระเป๋าด้วยนี่ของพี่ก้องสหรัถเป็นดินน้ำมันช่างเป็นคนที่มีความคิดมากเลยมันเป็นการที่แบบว่าให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์นี่ของคุณนาเทพหัสดินนะคะและนี่ของ
ค่ะ ค่ะเนี่ยคิตตี้
ครูอ้วนมณีนุชน่ารักมากัเลย
น่าร ก
นี่ก็ของพี่บีน้ำทิพย์ด้วยตุ๊กตาฉัน
โพสท่าแบบ hot แบบเซ็กซี่
นิดนึงประมาณไหนเนี่ย
หันข้างหันข้างหันข้าง
หันข้างอย่างนี้
หันข้างออกนอกข้างนอกประตูหันข้างออกนอ้กประตู
ทางนี้ทางนี
กระดกก้นขึ้นนิดนึง
อะเดี๋ยว
เท้าเอว
เท้าเอวเท้าเอวสองสาม โอ้โห
ไม่แพ้กันเลยอ่ะ
มาขอเสียงปรบมือให้ผู้ชนะด้วย และตอนนี้นะคะแหวนก็อยู่กับคนสวยใจดีท่านหนึ่งนะคะพี่บีสวัสดีค่ะ น่ารักมากเลยนะคะนอกจากจะเป็นนางเอกคิวทองนางแบบคิวทองแล้วเนี่ยพอชวนมางานบุญครั้งนี้เนี่ยพี่บีก็ตอบตกลงมาทันทีเลย วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมในงาน
ดีใจมากค่ะ รู้สึกว่าทำให้น้องๆมีความสุข แล้วก็อิ่มหนำสำราญอย่างเงี้ยเรารู้สึก happy ค่ะ
โอ้โหแบบว่า
ขอบคุณมากนะคะที่ชวนขอบคุณมากจริง
โอ้ยขอบคุณมากที่มาจริงๆ เพราะว่าเป็นเหมือนตัวอย่างของคนรุ่นใหม่นะ เวลาใครเห็นก็จะอุ้ยแบบสวยและยังใจดีด้วยอยากจะมาแบบทำบุญเหมือนพี่บีอะไรอย่างงี้งั้นวันนี้มาทั้งทีอยากจะให้อวยพรปีใหม่ให้กับแฟนๆรายการว้าวแหวนนิดนึงได้ไหมคะ
ก็ขอให้มีแฟนคลับเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็
อืมค่ะ
สำหรับปีใหม่เนี่ยถ้าใครไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรหรือว่าไม่รู้จะไปเที่ยวไหนเปลืองตังค์
อืม
มาเลี้ยงน้องๆดีกว่า
อุ้ยเลิศที่สุดอ่ะโอ้
มีความสุขใช่ จริงๆมันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ คือการที่เราให้ความสุขกับคนอื่นนะคะ โดยที่เราไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทนก็ได้ แต่ว่าเราก็อิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจ
อืม
อิ่มใจค่ะจริงๆหาโอกาสมาทำอะไรแบบนี้หลายครั้งแล้วแต่ยังรวบรวมเพื่อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมากันไม่ได้สักทีหนึ่งวันนี้แหวนชวนมาก็ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆนะ
อืม โอ้ค่ะ อุ้ยขอบคุณมากเลยตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้ว อยากจะให้พี่แจงอวยพรปีใหม่ให้กับแฟนๆรายการว้าวแหวนสักนิดได้ไหมคะ
ก็อยากจะอวยพรนะคะให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเพราะว่าสุขภาพก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เราดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุขและทำอะไรประสบความสำเร็จแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาค่ะ
ว้าวแหวน
ดิฉันก็ว้าวด้วยอะ
ตอนนี้ก็มาถึงช่วงไฮไลท์ของการจัดงานปาร์ตี้ Merry Christmas ของว้าวแหวนที่บ้านราชาวดีหญิงกันแล้ว นั่นก็คือการจับฉลากของขวัญจากเหล่าซุปตาเมืองไทย มีทั้งชุดปักผ้าสำหรับเด็กจากพี่พลอยเฌอมาลย์ หมีเท็ดดี้เฮาส์จากแพนเค้กตั้ง 12 ตัว ดินน้ำมันจากพี่ก้องสหรัถ ตุ๊กตาบาร์บี้จากมาร์กี้ กระเป๋าสะพายจากฟิล์มรัฐภูมิ หมวกจากนัทเทพหัสดิน กระเป๋าจากพี่ไก่ภาสิทธิ์ ตุ๊กตาคิตตี้ big size จากครูอ้วนมณีนุช และตุ๊กตาใหญ่เวอร์ของแหวนเองค่ะ น้องๆ คนไหนจะโชคดีรับคริสต์มาส จับฉลากได้ของขวัญจากพี่ๆซุปตาคนไหน เราไปดูกันเลยค่ะ
ว่าวันนี้เรามีของรางวัลจากซุปตาเมืองไทยมากมายมีใครอยากได้ของแพนเค้กบ้างโอ้ เยอะแยะเลยมีมาร์กี้ด้วย มีของพี่พลอยเชอร์มานมีเยอะมากเลยงั้นเอาอย่างนี้เรามีกติกาเกมแรกนะคะ อะไรนะคะ อันนี้ของพี่แหวนเดี๋ยวแจกด้วยน่ารักเนาะใครที่มี กิ๊บติดผมหรือที่คาดผมวิ่งมาบนหน้าเวทีเลยเชิญได้ค่ะเรียบร้อยคนหน้าสุดจับก่อนเลย
จับเลย ได้ของพี่เค้กเป็น
หมี เอามอบเลยแพตตี้กับเราเพื่อนมอบเลยนะคะ ถ้าจับต่อแต่ของวันที่สอง
ของพี่ฟิล์ม
ของพี่ฟิล์มของสีแดง
อันนี้สีแดง
นี่
ของพี่แพนเค้กอีกแล้วตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมี
พี่มากกี้เป็น
พี่มากกี้เป็นบาร์บี้ค่ะ
ได้พี่ก้องสหรัถ น้องคนนี้ค่ะต้องยิ้ม
ของพี่เองเลยพี่แอบจะขโมยไปกล่องหนึ่งแล้วล่ะพี่ก้องใจดีค่ะให้สองกล่องค่ะ
ของพี่พลอย
พี่พลอยใช่ไหม สุดท้ายของพี่เนี่ย
ใครจะได้ของพี่แหวน
ขอตัวแทนคนที่โอ้ตกใจคนที่คิดว่าตัวเองกล้าและมั่นใจที่สุด3คน
ใครจะได้ของขวัญจากแหวนต้องทำท่าว้าวแหวนแหวนให้เลิศเลยค่ะ
ว้าวแหวนแหวนโอ้โหดิฉันประทับใจเสื้อเขียวมากเลยฉันอะเป็นลีลาที่ไม่เคยเรียกว้าวแหวนแบบหมุนไปอีกข้างเลยนะขอว่าตุ๊กตาสโนไวท์ตัวนี้
ยินดีนะครับที่ได้ร่วมไปทำบุญกับรายการว้าวแหวนแหวนที่บ้านราชาวดีหญิงนะครับก็ขอให้ทุกคน มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้โชคดี ทั้งปีนี้แล้วก็ปีต่อๆไปครับผม
ขอขอบคุณรายการว้าวแหวนแหวนด้วยนะครับที่ให้ผมมาเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมดีๆแบบนี้หวังว่าน้องๆทุกๆคนนะครับที่ได้ของของฟิล์มไปแล้วจะเอาไปทำให้เกิดประโยชน์นะครับยังไงก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขนะครับ
สำหรับความรู้สึกนะคะที่ได้ร่วมทำบุญนะคะกับรายการว้าวแหวนแหวนนะคะ ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่แหวนและพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ที่ให้แพนได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมทำบุญนะคะ กับน้องๆทุกๆคนด้วย ก็เป็นตุ๊กตาจากที่ร้านค่ะ ก็คิดว่าน่าจะได้เป็นกำลังใจนะคะ ได้กอดได้อุ่นกันนะคะ ก็ฝากน้องๆไว้แล้วกันค่ะ
รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะแล้วก็อยากจะสนับสนุนด้วยก็เลยซื้อของไปฝากน้องๆสักนิดนึงนะคะ ก็หวังว่าน้องๆจะชอบนะคะ แล้วก็ ขอฝากสวัสดีปีใหม่น้องๆที่นั่นด้วยละกันนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ตั้งใจเรียนหนังสือแล้วก็ เป็นอนาคตที่ดีของประเทศชาติเรานะคะ
โอ้คุณผู้ชมคะวันนี้ก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขจริงๆเลยนะคะดูสภาพแหวนตอนนี้ต่างจากตอนเริ่มงานมากแต่ว่าเป็นวันที่มีความสุขที่สุดของแหวนวันหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ รวมทั้งเพื่อนๆศิลปินแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มากมายที่ร่วมกันบริจาคของมากมายและมาช่วยกันสร้างรอยยิ้มให้น้องๆในวันนี้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะคะ Krispy Kreme Ichitan 12 Plus Ice Cream Fresh Mistine Air Asia S&P และน้ำช้างด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะแหวนก็ต้องขอ Merry Christmas คุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขมาก ๆ ในเทศกาลคริสต์มาสนี้ และสำหรับเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้ด้วยนะคะ
สำหรับงานความสุขจากการเป็นผู้ให้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าแหวนไม่ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนๆศิลปินดารา แขกกิตติมศักดิ์รวมไปถึงผู้ร่วมบริจาคและสื่อมวลชนทุกท่าน ซึ่งทำให้แหวนเชื่อเลยค่ะว่า การให้นั้นทำให้ผู้รับและผู้ให้ต่างอิ่มเอมและสุขใจไม่แพ้กันเลยค่ะ ช่วงหน้าแหวนจะมาแนะนำโครงการดีๆ รับปีใหม่สำหรับน้องๆวัยรุ่น แถมท้ายด้วยคำอวยพรปีใหม่ จากเหล่าศิลปินดาราที่น่ารักห้ามพลาดเลยนะคะ